อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ อย่าตกใจนะ วันนี้มาโชว์ตา มาโชว์สติกเกอร์ติดตาสองชั้นนะคะ
เกม เกม ออกจากกรรมฐานของแกได้แล้ว ลูกค้ามาพรึบแล้ว
เป็นอีก item หนึ่งที่พี่ซาขาดไม่ได้ทุกวันเลย เพราะว่าพอติดแล้วมันมันมันตาสวยขึ้นเยอะ
ว่าไงจ๊ะ แม่สัตว์โลกทั้งสอง
ติ๊นิว
นี่ แกนั่งกรรมฐานมาตั้งนานแล้วเนี่ย
นะคะ ตกใจไหมทีแรก
อืมของแกมีบอกหรือเปล่าจ๊ะ
นี่ไง เห็นปะเห็นปะ
ว่าอืม
เป็นตาสองชั้นเลยทำให้ตาหวานขึ้นนะคะ
ฉันอยู่ที่กรรมฐานเปิดงานคืนเนี้ย
พี่ซาใช้ตัวนี้เลยเคล็ดลับ
ม
นี่คือสติ๊กเทปสติกเกอร์ติดตาสองชั้นนะคะ
ี แย่
เป็นเอ่อ
หยุดเลย
เป็นของคุณภาพดีมากเลยก็คือว่า
ฉันกินมังสวิรัติ
เนื้อของสติกเกอร์เนี่ยเป็นเนื้อที่บาง
น้องผู้ชาย
ถ้าดูผ่านๆอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะ เห็นไหมเออมันก็มันก็เห็นแหละแต่ว่าก็คือแบบว่ามันไม่เหมือนที่ก่อนๆพี่ทะใช้อยู่อันนู้นมันจะหนาแล้วมันจะแบบว่าเออดูแบบว่าไม่ค่อยไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ แต่อันนี้มันก็เห็นไหมคะว่า
ฉันรู้สึกว่ามันไร้สาระมาก
ทำให้ตาเราดูหวานขึ้นเยอะเลย
แต่ว่าวันหนึ่ง
แต่ดูสิวช่วงนี้มันมาสิวแบบว่า
มันก็ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ
<laughs> อายคน
เพราะว่า
นะคะนี่มารีวิวให้ดูแล้วนะคะ
เขากลับเข้ามาในชีวิตฉัน
นี่เห็นชัดๆเลยตรงนี้
ฉันไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิต
นะคะทำให้ตาดูหวานเลยสนใจติดต่อมาได้นะคะ
แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว
เป็นของน้ำข้าวนะ โอเค แค่นี้ไปละ อัสสลามุอะลัยกุม